Drop it.
Hello, welcome to SNS Channel.
Hello Channel อยู่กับแบงค์ SNS Channel ครับ แล้วก็
เบนจ้า วันนี้เป็นคลิปแรกที่ได้มาออกของ SNS Channel นะจ๊ะ
จะก็คือวันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไป SF Supermarket ที่ซานบาโบเป็น Asia Market
อือหือ
ที่นี่
เป็นแบบว่าร้านขายของเอเชีย แล้วก็มีของไทยขายหรือเปล่า
ก็มีผลไม้ไทย มีพวก
อืม จะพาไปดูกันว่าบรรยากาศของ
ของไทย
Asia Market ที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คือผมคิดว่าหลาย ๆ คนที่เป็นคนไทยหรือว่าคนต่างถิ่นที่มาอยู่ต่างที่เนี่ยก็อยากมีของที่แบบเราเคยกินของบ้านๆเราเนาะเราก็อยากจะ
ใช่บางทีเราก็คิดถึงอาหารไทยอะเนาะแบบที่นี่มันก็จะมีแบบพวกผักผลไม้
อือหือ
พวกอาหารกระป๋องสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยของแห้งที่ไทยมาขายก็มีแล้วก็ของที่อื่นพวกของเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็มี
จะ อื
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกัน
Let's go.
ไป เอ๊ะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่ซานพาโบซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ อยู่ทางด้านนี้ เห็นป้ายไหม
ตาดา
อีแล้วก็ขับรถมาประมาณ 15 นาทีจากที่ที่เรามานะฮะ
จากเวเนเชียนะจ๊ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในนี้บรรยากาศเขาเป็นยังไง แต่ตอนนี้ โอ๊ยแสบตามากเลย
แดดแรงมากเลย
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> รถเข็น
โอเค ไปปุ๊บ
แล้วตัวนี้จะเป็นผลไม้นะคะ จะมีแบบเป็นนี่เห็นไหมเขาจะเขียนไทยบานาน่าเห็นไหมกล้วยน้ำว้าอันเนี้ย
อืม
แล้วก็มีขนุนด้วย
ไปดิโอ้ยมีอะไรนะเนี่ย
อันนี้คือขนุน อันนั้นน่าจะเป็นมันแก้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ไม่ได้เห็นนานมากขนุน
ใช่ เขาจะมีแบบเป็นลูกอย่างนี้ แล้วก็กลับเป็นแบบเป็นแพ็ค แพ็คหนึ่งก็จะแรงนิดนึง อันนี้6 เหรียญ65
ก็ประมาณ200กว่าบาท
<laughs> แพ็คหนึ่งนะ
แพ็คหนึ่ง200
ใช่ แล้วพวกนี้ก็เป็นแบบพวกผักแบบเนี้ย มะระอะไร
อืม นี่แบบเราไม่ได้เห็นนานมากมะระแบบนี้นะฮะที่แบบว่าหาซื้อไม่ได้ตามสถานที่ทั่วไป
ใช่ ใช่ไหมก็จะมีแบบพวกบวบพวก
อืม
ต้นหอมผักชี อันนี้น่าจะเป็นผักแพวปะ ไม่แน่ใจผักแพว
เออใช่ น่าจะใช่ของแถว ก็มี ผักต่างๆนะครับตรงนี้ ว่า
นี่แล้วเราก็จะแบบมาเจอน้ำพริกของไทยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหยิบให้ดูนะ
อืม
นี่อันนี้เป็นแบบซอสพริก ของไทยศรีราชา
เออ
เด็ดมากอันเนี้ย
คือแบบใครว่าของบ้านเรา แบบไม่ได้กิ๊กก๊อกเลยนะฮะของเมืองไทย
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเป็นแบบน้ำจิ้มไก่แต่ว่าอันนี้เขาเป็นยี่ห้อแม่พลอย
อันนี้ก็ ก็ถ้าเห็นแล้วก็ถ้าคลิปดังในอนาคตสปอนเซอร์ก็ต้องเข้านะครับ
<laughs> ขออนุญาตปิดนะคะ แล้วก็จะแบบพวกเวลาเราทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซอสหอยนางรมใช่ป่ะที่นี่ก็แบบมีนะ
อืม อืมโอ้ยนี่นี่นี่อันนี้
นี่
ปิดชื่อไว้
เห็นไหมแก
แต่โลโก้ทุกคนน่าจะคุ้น
ภาษาไทย
อือหือ
เห็นไหม
แม่ของ
ตื่นเต้นนะเย็นตาโฟซอสเว้ยแกเนี่ยภาษาไทยเห็นปะ
หยิบมาสิ
เนี่ยเขาเขียนว่าซอสปรุงรสเย็นตาโฟเห็นไหม คือแบบเราเห็นภาษาไทยได้ที่นี่เว้ย อย่างเงี้ยน้ำพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็แบบเป็นอะไรที่เราไม่ได้เห็นมานานมากๆภาษาไทยนี่ถ้าไม่ได้
เห็นปะ
ถ่าย Facebook แล้วมีเพื่อนเป็นคนไทยก็คงไม่ค่อยได้
น้ำพริกเว้ยเพิ่งเห็น
อ๋อน้องน้องยังไม่จบโอเคมา
คือว่าเป็นน้ำพริกกุ้งน้ำพริกทอดกุ้งแห้ง
อืม
roasted chili paste พริกเผาหรือเปล่า
roasted เป็นพริกขั่วประมาณนั้น
เออพริกขั่วเหมือนคล้ายๆน้ำพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย
พริกเผาพริกเผา ก็
แล้วมันไม่ได้มีแค่ของไทยนะแบบเนี่ย
อืม
คิโคแมนของญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อืมมีของญี่ปุ่นมาขายด้วย
ใช่แล้วเมื่อกี้ก็มีแบบเป็นซอสของถ้าใครรู้จักแบบบะหมี่เผ็ดเกาหลีอ่ะยี่ห้อเดียวกันเลย
ตอนนี้ชินเหรอ
ไม่ ที่เป็นบะหมี่เผ็ดเกาหลีที่มันคูณ2คูณ4เลยนั่นน่ะ
อ๋อเคยเห็น
ไม่รู้ว่าของอะไรเว้ย
ใช่แต่ไม่รู้จักเหมือนกัน
ใช่แล้วเนี่ยก็จะมีแบบตรงนี้จะเป็นพวกของกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหน่อไม้กระป๋อง
อืมใช่ นี่มันมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
ใช่ bamboo shoot
ก็จะเห็นแบบนี่
นี่
เป็นปลากล่องปลากล่อง
คือจะมีแบบเป็นอย่างนี้ก็มีเป็นแบบเป็นท่อนเล็กๆก็มีอะไรเงี้ยแล้วอันนี้ก็แบบมีกะทิ
กะทิ
ฝั่งนี้จะเป็นกะทิเรามาดูของไทยดีกว่า
กะทิโอ้นี่อันนี้กะทิกะทิ มีกะทิ
อร่อยไทยทั่วโลก
กะทิ อร่อยดี
<laughs>
แล้วมีแบบพวกกะทิแบบชาวเกาะอะไรพวกเนี้ยค่รับ
ใช อันนี้ไม่รู้ว่าของไทยหรือเปล่าชาวนา
นี่ ชาวนาไม่รู้อะไม่เคยเห็นนะตอนอยู่ไทย
เนี่ย แต่อันเนี้ยของไทยชัวร์
ตอนเนี้ย ชาวเกาะนะจ๊ะ
เห็นไหมแบบบางทีเราจะทำขนมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากถึงทุกคนที่ดูคลิปนี้นะฮะ ถ้าเป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกาแล้วก็ไม่รู้จักตรงนี้ก็อยู่ที่ซานพาโบนะครับเผื่อเรา
ใช่
อยากหาของไปทำกับข้าวเนาะ คิดถึงกับข้าวบ้านเราก็มาหาได้ครับ มันก็มีของที่เราคุ้นเคยกันขายเยอะเยอะอยู่มากๆ เดี๋ยว ผมเดินตามคุณนายเขาช้อปปิ้งก่อน แล้วเดี๋ยว
เงาะปะโกะ
เงาะกระป๋องโอเค
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละฮะ เราก็มาเจอโซนที่น่าสนใจแล้วนะครับ
คิดอะไรไม่ออกแล้วจะกินอะไรคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
หรือถ้าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจแบบนี้ เราต้องกินอะไรครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
จัดไป เราจะพาไปดูกันนะฮะ กีก็มาแล้วบังเอิญผ่านมาเห็นพอดีแล้วแบบโอ้ว้าวมาก
ค่ะ
คือแบบว่า ว้าวในความที่แบบว่า ขออันนั้นหน่อย
ได้นี่เหรอ
อันนี้ผมว่าทุกคนที่เข้า 7-Eleven ที่ไม่ใช่สิ ร้านสะดวกซื้อที่ประเทศไทยน่าจะเคยเห็น ยี่ห้อนี้ปึ๊บพอแล้ว อย่าเยอะ อย่าเยอะ เขาไม่ได้จ่าย แบบโอ้ มันมีของอย่างนี้ขายด้วยนะครับที่นี่
ถ้าคือใครว่าจะบอกว่าอุ๊ยเราจะหากินยังไงอยากกินอันนู้นอยากกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีก็มี
ได้
ใช่ของไทยก็มี
ใช่
แบบยี่ห้อแบบ
เนี่ย
คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมาม่า เร็ว
เร็วๆ โอเค ใช่ ก็จริงๆนะครับ ถ้ามาแล้วก็อยู่ในที่ที่โอเคก็ไม่ค่อยลำบากหรอกที่เนี่ย คืออาหารการกินมันก็ถามว่าต่างจากบ้านเราไหมก็ไม่มากครับ แต่ก็ยังมีของที่เราสามารถหากินได้ จากที่แบบว่าเราอยู่บ้านเราแล้ว มันหากินได้เป็นปกติที่นี่ก็อาจจะแบบว่ายาก
ๆหายากนิดนึงต้องแบบเป็นแหล่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่ก็ยังมีให้กินอยู่
ใช่
อือฮึ
แล้วแบบฝั่งนี้จะเป็นโซนน้องไข่
อื
เห็นไหม
ม ไปเราไปดู
ใช่เป็น อันนี้จะเป็นไข่เยี่ยวม้าเห็นไหมไข่เค็มก็มี ส่วนอันนี้จะเป็นแบบไข่เป็ดอ่ะ ใหญ่มาก
โอ้ฟองเบลเลอร์เลย
อันนี้คือไข่เป็ดนะไข่เป็ด แล้วไข่ไก่ที่นี่เขาจะมีสองสีมีสีขาวกับสีน้ำตาลครีมๆแบบบ้านเรา
วันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นชินนะฮะ ไข่นกกระทา
แล้วก็มีโยเกิร์ตด้วยนะ ยาคู
ยักษ์คู่
โยเกิร์ตที่เนี่ยมันจะแบบถูกใจเรายากนิดนึงมันไม่เหมือนบ้านเราอะเนาะ
ทำไมถึงถูกใจเรายาก
ก็แบบบางทีรสชาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอ้ อะไรแวะออกมานะ
อืม โอ้ดูตรงนู้น ดูตู้ปลาตรงนู้นสิ
เขาเห็นไหมมันเป็นแบบสดๆเลยเห็นปะ
คือแบบว่า
เขาเขียนว่า live crab ก็แบบ
ใช่ เป็นปูสดนะครับ ไลฟ์ ครับ ก็จะมีเป็นปูเป็นปลา
เห็น แล้วก็มี live lobster
เป็นแล้ว เตอร์ขายก็จะ มันก็จะวัดชั่งกันเป็นพาวเป็นพาวไปนะฮะก็ที่นี่ก็อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านี้คือเขาจะใช้หน่วยวัดกันเป็นพาว
ใช่
คือส่วนใหญ่ก็คือตีซะว่าถ้าคำนวณง่ายๆก็คือ1พาวเท่ากับครึ่งกิโล เนาะเป็นหลักคำนวณง่ายๆจะได้ไม่งงเพราะว่าถ้าแบบเอาตามมาตราส่วนเป๊ะๆกว่าบางทีถ้าเราไม่เก่งคณิตเหมือนอย่างผมเงี้ยผมก็ไม่เก่งคณิตเพราะถ้ามานั่งคำนวณเป็นหลักมาตราส่วนเป๊ะๆกว่าจะคำนวณเสร็จพอดีอะครับไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้ว
อันนี้อร่อย
อ้าวไหนไหนไปดู
นี่ อร่อย มาก เป็นไอติมเกาหลีมั้ง
อืม
อร่อย แบบอร่อยอ่ะ
อืม
คืออร่อยจริงๆ ดูรีวิวใน
เหรอ
TikTok เว้ยแล้วแบบไปตามหาตรง Asian Market แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหพอคุณเอากลับมากินจริงจัง
อืมก็เลย
อร่อยจริงกล่องหนึ่งได้กินประมาณอันสองอันที่เหลือคนอื่นกินหมด
<chuckles>
เออ
คือของมันดีจนโดนแย่ง
ใช่ อร่อยจริง
โอเค
หรือว่าเราควรจะลองอย่างอื่นเขามีกล้วยมีสตรอเบอรี่มี มะม่วงอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าโอเคไหมแต่คือเมลอนนี่คือสุดจริง
อืมก็ ต้องไว้เอาไปลองดูกันว่า
ใช่
แบบไหนดี
เป็น the best of the best ของเรา
ของ ไอติม ก็เมนูสุขภาพครับเมนูสุขภาพ
ใช่เมนูสุขภาพ
อืม
นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก
อืมใช่อย่าไปกลัวความอ้วนอ่ะมันไม่ได้กินทุกวัน
น้ำหนักก็แค่ตัวเลข
เออใช่ไหม <chuckles>
เมื่อกี้เราไปเจอขนุนเป็นลูกใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่เจอทุเรียน
อือหือ
ทุเรียนแบบเป็นลูกที่นี่ค่อนข้างจะหายากนิดนึง แล้วส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบ freeze มา แต่ยังไม่เคยกินแบบ freeze นะ เพราะมันมีความรู้สึกว่าถ้ามัน melt แล้วอะถ้ามันละลายแล้วมันน่าจะคงไปแบบแย่ๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนี่ด้วย เขาเรียกอะไรนะกระท้อนเหรอ ใช่ไหมกระท้อนแล้วก็ลำไย
ก็แบบ
ลำไยที่ไม่ได้แปลว่ารำคาญ
<chuckles>
ลำไยที่แปลว่าผลไม้
ก็ยังคงมีผลไม้ไทยที่หากินได้อยู่นะครับ
ใช่แต่อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่ที่ผลไม้มาที่นี่ ก็จะเป็นแบบ freezer มาแช่แข็งมา
อืม frozen frozen
ใช่ frozen มา
อ่าฮะ
freeze มาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันมีแบบเป็นสดก็มีแต่จะอยู่ที่ซานฟราน
ใช่ อือฮึ
อันนั้นมีแบบสดแล้วราคาก็ค่อนข้างจะนิดนึงใช่แต่คืออร่อยจริง
จะสูงหน่อย งั้นเดี๋ยว พวกเราก็คงจะไปจ่ายตังค์แล้วเพราะว่า ได้ของมาค่อนข้างจะ พอสมควรแล้วนะฮะก็เดี๋ยว
อุ้ยอยากพาไปดูเมื่อกี้เห็น ต้มยำหม้อไฟที่ประเทศไทยใช่ไหม
อืม
เราพาไปดูหม้อไฟกัน
ไป
ไป คุณหม้อนะคะฝั่งนี้ เจ้าชู้
อ๋อคนหม้อ ตายแล้วมุก5 บาท10 บาท
ตายแล้ว อะไรเอ่ย
เออ
หม้อไฟประเทศไทยค่ะ
โอ
เฮ้ยแก้ ต้มยำหม้อไฟ ต้องจัดแล้วปะบางที่แม่งมีกระทะหมูกระทะด้วยนะเราไปซิลมาแล้ว
อืม
แล้วเราก็ลองมาแล้ว
อ๋อ
แต่เหนื่อยจุดถ่านแค่นั้นเอง ก็เลยคิดว่าแม่ง
<chuckles>
ไฟฟ้าแล้วกัน
ใช่
แต่บางที
คือ
กว่าจะได้กินอย่างเงี้ย จุดถ่านนานมาก
อืม
เธอเชื่อปะเราแม่งโคตรชอบโซนนี้ที่สุดเลยเว้ยเพราะว่าเป็นโซนขนมเว้ยแล้วแบบมีอะไรมาอวดเว้ยเธอ มันฝรั่งทอดกรอบยี่ห้อหนึ่ง ตาดา
<chuckles> ปิดโลโก้ไว้
มันไม่ได้มีแค่นี้เว้ยเธอ นี่ คือมันมีหลายรสมาก คืออันนี้ยังไม่เคยเห็นที่ไทยเลยอ่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบมีอะไรอย่างเงี้ยรสไก่วิงแซ่บเว้ย คืองงเว้ยลองปะ
เออเอ้ยอันนี้เอออันนี้ไม่เคยเห็นเออเอาไปเอาไป
เอาไป
อันนี้ไม่เคยเห็นจริง
อันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยแล้วก็แบบเนี้ย น้อง sausage egg
เออรสแบบไข่เค็ม
คือแบบเฮ้ยบ้าบอ
คือแบบว่าค่อนข้างอันนี้จริงๆค่อนข้างจะรู้สึกว้าวนะครับเพราะว่า
ใช่
แบบว่า คือถ้าเราอยู่ไทยอะของพวกนี้คือเป็นของปกติมากใช่ไหมแต่ดูสิเนี่ยอ่ะอันนี้ผมให้ดูคือรอบๆตัวเราอ่ะมันมีแต่อย่างเงี้ยใช่ไหม คือแบบว่า เนี่ยขนมที่หาได้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นชื่อเห็นอะไรนะครับมันคืออะไรที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่คุ้นตาหรือถ้าใครบางคนอาจจะเคยเห็นก็น้อยครั้งที่จะหาได้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆใช่ไหมมันก็เหมือนกันกับการที่เรามาอยู่ตรงนี้
แล้วคือของที่ไทยแบบบางยี่ห้อก็ค่อนข้างจะแบบโหย
ใช่มัน
ราคา
บางทีเกินเอื้อมเกินไปสำหรับ่เราณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามาเจอที่นี่แล้วแบบว่าอู้
สูงอะไรอย่างเงี้ยใช
ก็รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านหน่อยหนึ่งประมาณนั้น
อืมเนาะ
ใช่ก็โอเคครับเป็นฟีลลิ่งที่ดีก็ อยากให้ ลอง เปิดใจนะฮะไม่ได้ขายของให้เขาแต่ก็ภูมิใจไว้ว่าของที่คุณกินกันอยู่มันมาถึงที่นี่แล้ว
คือของแบบมันเหมือนที่เขาบอกว่า คนไทยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกใช่มันไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกแต่แบบบางทีมันอาจจะมีแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้แบบ มันมาไกลๆบ้างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเอาอะไรแล้วจะไปซื้ออะไรแล้วนะคะ
อือฮึ
แล้วเราก็จะไปจ่ายตังค์กันดูว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่สำหรับการช้อปปิ้งในครั้งนี้
ดูจากของตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็ของเขาทั้งนั้นก็เดี๋ยว เราจะไปจ่ายตังค์กันไปกัน
เราจะใช้คำว่านานๆมาทีนึงไม่เป็นไรหรอก
<chuckles>
<laughs> ไปจ่ายตังค์กัน แล้วตอนนี้ นะจ๊ะ เราก็อยู่กันที่ Jack in the Box
จะเป็นการ drive thru เข้าไปซื้อนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก อย่างที่นั่นแหละครับที่แจ้งทุกคลิปเลยว่ายุคโควิดเขาไม่เปิดให้กินในร้าน ก็เลยหลายๆ
ใช่
บางร้านก็จะเปิดแค่ช่อง drive thru นะครับ ก็เลย จะไปสั่ง drive thru กัน
ไม่เราไปสั่งตรงนู้น
เออไม่จะเอาอะไรให้ดูก่อน
น่ะเอาครักดีละ สอง
สองเหรอ
เป็น combo เนาะ
เอาอะไรไหม
No.
No, that's it. Thank you so much. Yeah, correct. Yep.
โอเค
Okay. Okay, thank you.
ที่จริง หิวมากค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย
Okay.
Thank you so much.
ก็ได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้ว แล้วเราก็ต้องเคลื่อนรถออกจากตรงนี้แล้ว
แล้วคือตอนนี้เราก็ถ่ายกันตั้งแต่สว่างจนมืดอีกแล้ว นะคะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนถึงบ้านเนาะ ขอขับรถก่อนนะครับ เจอกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงบ้านกันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อาจจะแบบ มองดูแปลกตานิดนึง เพราะว่านี่ไม่ใช่ บ้านหลังที่เราถ่ายกันประจำนะครับ เป็นบ้านของน้องสาวกับ
คุง
คู่
<laughs> คุงชามี
โอเค
เป็นบ้านของคุงชามี
แล้วพอดีน้องสาวผมแต่งงานแล้วนะฮะกับออโต้นะครับ กับออโต้นั่นเอง
อุ๊ยไม่ได้นะเนี่ย
เออเหรอ ตัดส่วนนี้ออกไหมล่ะ
เออไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราซื้ออะไรมากินกัน อุ้ย
นะแล้วเราที่จริงๆเราที่กินอ่ะเพราะว่าไม่ได้อยากกินอันนี้แต่ว่าอยากกินซอสอันนี้เขาเรียกว่า ranch
Ranch อีกแล้วเห็นไหม
ใช่คือ
ออกแทบทุกคลิปเลยนะของเราเนี่ยซอส
ใช่
ranch เนี่ยคือแบบ
ใช่คือที่นี่เขาแบบเยอะมาก
มันคือดีมากเอาจริงๆผมอยากหาข้อมูลนะ ถ้าแบบว่าเผื่อเมืองไทยหาของหาอะไรมาทำกินได้อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะ
ใช่คือจริงๆแล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบประมาณว่าคือตรงเนี้ยเขาเขียนว่า buttermilk house sauce นะคะ AKA
Ranch ก็คือ
ranch
AKA ก็เหมือนฉายาป่ะที่คน
ใช่คือที่เรียกกันว่าคือ ranch คืออันนี้คือถ้าจากที่กินนะคะ มันเหมือนเป็น sweet and sour cream.
อือหือ
No, I mean a sour cream.
ก็คือซอสเปรี้ยวๆนั่นเอง
Yeah, no sweet นะคะ
ใช่ไป
นี่นะคะ
นี่แรง
Same thing เหมือนทุกคลิป เหมือนที่ไปกินไก่ทอดวันนั้น
แล้วก็
Wingstop
ใช่ แล้วก็ที่ไปกินกับแม่ก็จะประมาณนี้
คืออันนี้เราก็ยกให้เป็น the best of the best ของเราเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ชอบชอบไม่รู้ทำไม
อร่อย
มันดี
อือหือ
เหมือนมีรส
แจ่มมาแล้ว นี่
มาแล้วนี่
นี่
อันนี้คือเห็นแบบเบคอนชัดๆเลยนะคะ เห็นไหมแล้วแบบไก่ทอดเขาแบบอย่างนี้เลยเห็นปะ
อืม
ขออนุญาตมูมามนะคะ กินไม่ได้เว้ยดูกัดได้คำแค่นี้เอง คือแม่งใหญ่จัดแบบเอาลอง
อ่ะ
ดูคือจะรู้ว่าแบบคำแม่งใหญ่
โอเค อ่ะ
เห็นปะ
อืม
เหมือนปะ คำแม่งใหญ่
เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน เอาละครับก็ กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็
อิ่มมาก
สองคนนี้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปตกปลากันต่อ
ผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน
เออ น้องชายจะพาไปตกปลา
โอ้น้องชาย <laughs> โอเคครับสำหรับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมคลิปในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากก
ไลค์
ดแชร์ แล้วก็อย่าลืม
กด subscribe ด้วยนะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าพวกเราจะพาไปไหน
บ๊าย
บ
เจอกันครับ
บาย
าย